โอเคนะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะวันนี้ผมคิดว่าจะพาไปล้างรถที่ถูกที่สุดในประเทศไทยพนักงานนี่ผมว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยรวดเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งเชียงรายเลยวันนี้เราขี่รถมาที่เชียงรายเรามาต้องลองครับเขาเรียกว่าล้างรถพบโชค นะ นะครับล้างรถพบโชคนะครับอยู่ด้านหน้านี่เราจะถึงแล้วนะครับดูดูทาง นะครับใกล้จะถึงแล้วนะ
ไปเลยไม่อยู่นู่น
นะครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงนะครับผมว่าผมพามาล้างรถที่เร็วที่สุดและเยอะที่สุดถูกที่สุด
ในประเทศ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาในจังหวัดเชียงรายนะมาได้นะครับนี่นะครับคืนคนดีสู่สังคมนะระวังนะครับนี่นี่นี่ถึงแล้วนะครับเราถึงแล้วนะครับนี่ครับล้างรถเยี่ยแซบบาทไม่ต้องลงครับโอ้โหดูพนักงานเยอะเลย นะครับเห็นไหม ดูครับพนักงานเยอะมาก โอ้โห
เห็นป้ายทะเบียนรถ
สุดยอดเลยนะครับ
<laughs> ทำไมน้องกลัว นี่ อย่าลืมไปเบอร์ป้ายทะเบียนรถเขาด้วยน้องลืม โอ้
ไม่ต้องลงรถนะครับนี่ยิ่งกว่าเครื่องอัตโนมัติอีกนะครับการล้างรถโอ้โหเต็มที่เลยพี่แล้วนะครับไปขั้นตอนต่อไปก็คือฉีดเหมือนเดิมขั้นตอนแรกฉีดแล้ว เยอะมากเลยนะครับไม่ต้องลงรถนะครับนี่คือ การล้างรถขั้นตอนต่อไปครับลงโฟมลงโฟม
โอ้โห
ดูข้างหน้านะฮะนี่ใช้ไม้ถูพื้นเลยนะน่ะ โอ้โหรอบรถเลย ประมาณยี่สิบคนนะครับยี่สิบคน
โอ้โห
เยอะมากเยอะมาก
เร็วมาก
ได้โยเอียมโย
โยโยโย
นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ครับนี่นะแหล่งคนนะครับยิ่งกว่าเครื่องอัตโนมัตินะครับ
เครื่อง
ถ้าใครอยากจะเอาไปเปิดร้านนี่ได้เลยนะนี่นี่ฉีดโฟมฉีดโฟมโฟมสงสัยจะหมด
เครื่องยังไม่เอี่ยม
คืนคนดีสู่สังคมนะครับล้างรถยี่สิบบาทเชียงรายนะครับถูกที่สุดนะครับโอ้โหดูครับเยอะมากเยอะมาก อ่านี่ก็ที่ถูพื้นบ้านนะฮะ ไม้ม็อบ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 พนักงานโอ้โหเต็มรถเลย ผมไม่ได้ลงถ่ายนะครับนั่งอยู่ในรถนะครับ
อะไรเชือกแรกเหรอ
เดินหน้าครับขั้นตอนต่อไปก็ฉีดฉีดถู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 ฉีดฉีด
เราก็จะฉีดอีกแล้วค่ะ
ฉีดเช็ดถูฉีดเช็ดถู
สนุกมากเลยต้องไปเอาใหม่อีกแล้ว
สุดเลยนะครับ สุดเลยนะครับ อย่างนี้ต้องรับพนักงานร้อยคนนะครับล้างรถ
นี่เลยค่ะ เขาจะลุมกันแบบนี้เลยแม่ดูดิ เห็นไหม เขาจะลุมกัน เมื่อกี้เขาก็ลุมเราอย่างเงี้ย
ไปแผนกเช็ดนะครับ อันนี้แรงงานผู้หญิงนะครับ
อืม
เช็ดอยู่ให้สะอาด
มันมีเคลือบมันไอเงาด้วยโอ้โหนู่น มันส่องกระจกดู
เสร็จแล้วตังมาอะไรครับผม
อันนั้น
นี่ครับล้างรถยี่สิบบาท โอ้โห อันนี้ใส่ก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
โย่โย่โย่นะ
กองสุ
อย่างน้อยเขาก็ยังอ่ะ
เป็นการล้างรถที่ว่าคล้ายๆว่าทำบุญนะครับแล้วแต่เราจะหยอดนะครับเขาไม่ได้ต้องการว่ายี่สิบบาท แต่ว่าคนแถวนี้เขาจ่ายยี่สิบ นะครับผมใส่ไปเจ็ดสิบถือว่าโคตรถูกนะครับและโคตรคุ้มนะถือเป็นล้างการล้างฉีดน้ำนะครับขัด
ร้อยหนึ่งก็ยังคุ้มแล้วนะ
นะครับแต่ไม่มีการลงแว็กอะไรใดๆทั้งสิ้นนะถือว่าคุ้มนะถือว่าล้างรถด่วนนะ
แต่มันไม่ได้ลงแว็กก็ถือว่าเอี่ยมในระดับหนึ่ง
ประมาณ
รถด่วน
ประมาณไม่ถึงห้าทีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องเอากลับไปทำที่บ้านบ้างนะครับโอเคนะวันนี้
หาอาชีพให้คนนะเนาะ
นะครับ การล้างรถ
แต่หนูว่านี่มันเมืองใหญ่ไงแม่มันก็ได้แต่ถ้าบ้านเรามันบ้านนอกอะ
การล้างรถแบบด่วนด่วนนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เจอกันที่ลำปางไม่เกี่ยวเชียงรายนะครับ ใครอยากมาล้างก็ยี่สิบบาทนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยาก